คุณเคยมองกระจกแล้วรู้สึกว่าผิวหน้าของเราดูแก่ไปกว่าที่ควรจะเป็นไหมคะหรือบางทีก็สงสัยว่าทำไมคนบางคนอายุเท่าๆกันแต่ผิวหน้ากลับดูอ่อนเยาว์กว่าเราเยอะจริงๆแล้ว เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอกค่ะและวันนี้เราจะมาเปิดเผยความลับที่แพทย์ผิวหนังใช้กันจริงๆ เพื่อให้ผิวพรรณดูอ่อนเยาว์กว่าวัย โดยเฉพาะสำหรับคนอายุ เจ็ดสิบ ที่อยากให้ผิวดูเหมือนอายุ ห้าสิบ ซึ่งมันเป็นไปได้จริงๆนะคะไม่ใช่แค่เรื่องโฆษณาหรือสัญญาว่างๆแต่เป็นเทคนิคที่มีหลักการทางวิทยาศาสตร์รองรับและที่สำคัญก็คือเราไม่ต้องใช้เงินเป็นกอบเป็นกำหรือ ต้องทำศัลยกรรมแต่อย่างใดเลย ในวิดีโอนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับสามเคล็ดลับสำคัญที่แพทย์ผิวหนังเองก็ใช้และแนะนำให้กับคนไข้ของตัวเอง เทคนิคเหล่านี้จะช่วยให้ผิวของเราดูกระชับขึ้นเนียนขึ้นและอ่อนเยาว์ขึ้นอย่างเห็นได้ชัดถ้าเราทำอย่างสม่ำเสมอและถูกวิธีเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าอัศจรรย์ภายในเวลาไม่กี่เดือนและที่สำคัญที่สุดคือวิธีการเหล่านี้ปลอดภัยเหมาะกับผิวในวัยเราโดยเฉพาะและสามารถทำได้ง่ายๆที่บ้านเลยค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มต้นเราอยากให้ทุกคนเข้าใจหลักการสำคัญอย่างหนึ่งก่อนนะคะนั่นก็คือผิวของเราในวัย เจ็ดสิบ ต้องการการดูแลที่แตกต่างจากตอนเราอายุ สามสิบ หรือ สี่สิบ อย่างสิ้นเชิงเพราะผิวของเราในวัยนี้มีการเปลี่ยนแปลงทางสรีรวิทยาหลายอย่างคอลลาเจนและอิลาสตินในผิวลดลงมากกว่าเดิมผิวบางลงและเปราะบางขึ้นต่อมไขมันและต่อมเหงื่อทำงานน้อยลง ทำให้ผิวแห้งและขาดความชุ่มชื้นแต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่า เราต้องยอมรับกับผิวที่แก่เหี่ยวเฉาหรอกนะคะเพราะถ้าเราเข้าใจและดูแลอย่างถูกวิธีเราก็สามารถทำให้ผิวดูดีขึ้นได้อย่างเห็นได้ ข้อชัดเจน มาเริ่มกันที่เคล็ดลับแรกซึ่งเป็นสิ่งที่แพทย์ผิวหนังเน้นย้ำมากที่สุดเลยก็คือการปกป้องผิวจากแสงแดดอย่างจริงจังหลายคนอาจคิดว่าพอเราอายุมากแล้วการทาครีมกันแดดก็ไม่จำเป็นแล้วหรือคิดว่ามันสายเกินไปที่จะเริ่มต้นแต่ความจริงก็คือนี่เป็นความเข้าใจผิดที่ร้ายแรงมากเลยค่ะการปกป้องผิวจากแสงแดดเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการรักษาความอ่อนเยาว์ของผิวและไม่มีคำว่าสายเกินไปที่จะเริ่มเลย แสงแดดเป็นตัวการสำคัญที่สุดที่ทำให้ผิวเราเสื่อมสภาพก่อนวัยอันควร แพทย์เรียกว่า photoaging หรือการแก่ก่อนวัยจากแสงแดดรังสี ยู วี โดยเฉพาะ ยู วี และ ยู วี บี จะทำลายคอลลาเจนและอิลาสตินในผิวของเราทำให้เกิดริ้วรอยลึกจุดด่างดำและผิวหย่อนคล้อยนอกจากนี้ยังเพิ่มความเสี่ยงต่อมะเร็งผิวหนังอีกด้วยค่ะและสิ่งสำคัญที่หลายคนไม่รู้ก็คือแสงแดดทำลายผิวได้แม้ในวันที่ฟ้าครึ้มหรือแม้แต่ตอนที่เราอยู่ในร้านแอร์หรือขับรถเพราะรังสี ยู วี สามารถทะลุผ่านกระจกได้ วิธีการปกป้องผิวจากแสงแดดที่ถูกต้องสำหรับคนวัยเรานั้นไม่ใช่แค่การทาครีมกันแดดแล้ว ก็จบแค่นั้นนะคะเราต้องทำอย่างถูกวิธีและสม่ำเสมอขั้นแรกเลยเราต้องเลือกครีมกันแดดที่มีค่า เอส พี เอฟ อย่างน้อย สามสิบ ขึ้นไปและที่สำคัญมากคือต้องมีป้องกันทั้ง ยู วี และ ยู วี บี หรือที่เราเรียกว่า Broad Spectrum ครีมกันแดดสำหรับคนวัยเราควรเป็นแบบ Physical Sunscreen ที่มีส่วนผสมของซิงค์ออกไซด์ หรือไทเทเนียมไดออกไซด์เพราะสารเหล่านี้จะอยู่บนผิวและสะท้อนแสงแดดออกไปไม่แทรกซึมเข้าไปในผิวเหมือน chemical sunscreen จึงเหมาะกับผิวที่บอบบางและแพ้ ง่ายในวัยเรา สิ่งที่สำคัญมากๆ และหลายคนมักทำผิดก็คือปริมาณและความถี่ในการทาครีมกันแดด เราต้องทาให้เพียงพอ ซึ่งสำหรับใบหน้าและละคอเราควรใช้ครีมกันแดดประมาณครึ่งช้อนชาหรือถ้าจะให้จำง่ายๆ ก็คือปริมาณประมาณเท่าเหรียญสิบบาทค่ะถ้าเราทาน้อยกว่านี้ค่า เอส พี เอฟ ที่ระบุบนฉลากก็จะไม่ได้ประสิทธิภาพเต็มที่ และเราต้องทาซ้ำทุกสองชั่วโมงถ้าเราอยู่กลางแจ้งหรือถ้าเราอยู่แต่ในบ้านก็ควรทาซ้ำอย่างน้อยหนึ่งครั้งในช่วงบ่าย อีกสิ่งหนึ่งที่แพทย์ผิวหนังแนะนำเสมอก็คือการทาครีมกันแดดทุกวันไม่ว่าจะเป็นวันที่มีแดดออกหรือฝนตกเพราะอย่างที่บอกไปแล้วว่ารังสี ยู วี ยังคงมีอยู่แม้ในวันที่ฟ้าครึ้ม และถ้าเป็นไปได้เราควรหลีกเลี่ยงการออกแดด ในช่วงเวลา สิบโมงเช้าถึง สี่โมงเย็น ซึ่งเป็นช่วงที่แสงแดดแรงที่สุด ถ้าจำเป็นต้องออกไปควรสวมหมวกปีกกว้างแว่นกันแดดและเสื้อผ้าที่คลุมผิวให้มิดชิดด้วยนะคะ ผลลัพธ์จากการปกป้องผิวจากแสงแดดอย่างจริงจังนั้นจะเห็นได้ชัดเจน ในระยะยาวผิวของเราจะไม่เกิดริ้วรอยลึกเพิ่มขึ้นจุดด่างดำที่มีอยู่จะจางลงเรื่อยๆ และผิวจะดูกระจ่างใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัดแพทย์ผิวหนังหลายท่านบอกว่าถ้าเราทำได้แค่อย่างเดียว ในการดูแลผิวก็ขอให้เลือกการทาครีมกันแดดเถอะค่ะเพราะมันคุ้มค่าที่สุด ตอนนี้เราได้ปกป้องผิวจากศัตรูตัวสำคัญที่สุดแล้ว มาดูเคล็ดลับที่สองกันต่อเลยค่ะนั่นก็คือการบำรุงผิว ด้วยสารสำคัญที่เรียกว่าเรตินอยด์หรือที่หลายคนอาจจะรู้จักในชื่อวิตามิน เอ หรือเรตินอลนี่คือสารวิเศษ ที่แพทย์ผิวหนังทั่วโลกยกย่องว่าเป็น gold standard ในการต่อต้านริ้วรอย และการแก่ของผิว และมีงานวิจัยมากมายที่พิสูจน์ประสิทธิภาพของมันแล้วค่ะ เรตินอยด์ทำงานได้หลายอย่างพร้อมกันเลยมันช่วยกระตุ้นการผลิตคอลลาเจนใหม่ ในผิวทำให้ผิวกระชับ และยืดหยุ่นขึ้นมันช่วยเร่งการหมุนเวียนของเซลล์ผิวทำให้ผิวดูใส และเรียบเนียนมันช่วยลดเลือนริ้วรอย และรอยเหี่ยวย่นที่มีอยู่มันช่วยปรับสีผิวให้สม่ำเสมอ และลดจุดด่างดำ และมันยังช่วยให้รูขุมขนดูกระชับขึ้นอีกด้วยฟังแล้ว ก็รู้สิคะว่าทำไมแพทย์ผิวหนังถึง แนะนำมันเสมอ แต่สำหรับคนวัยเราการใช้เรตินอยด์ต้องทำอย่างระมัดระวังและถูกวิธีเพราะผิวของเราบอบบางกว่าตอนหนุ่มสาว และอาจระคายเคืองได้ง่ายกว่าข้อแนะนำจากแพทย์ผิวหนังสำหรับคนอายุ เจ็ดสิบ ก็คือให้เริ่มต้นด้วยเรตินอลความเข้มข้นต่ำๆก่อนอย่างประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สองห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ และค่อยๆเพิ่มความเข้มข้นขึ้นเมื่อผิวปรับตัวได้แล้ว อย่าเริ่มต้นด้วยความเข้มข้นสูงทันที เพราะจะทำให้ผิวแดงลอกและระคายเคืองได้ค่ะ วิธีการใช้ที่ถูกต้องก็มีความสำคัญมากเช่นกันเราควรเริ่มต้นด้วยการใช้แค่ สองถึงสาม คืนต่อสัปดาห์ก่อนแล้ว ค่อยๆเพิ่มความถี่ขึ้น เมื่อผิวชินแล้ว ทาในตอนกลางคืนก่อนนอน หลังจากทำความสะอาดหน้า และใช้โทนเนอร์แล้ว ให้ผิวแห้งสนิทก่อนทาเรตินอลประมาณ ห้า นาที เพราะถ้าผิวยังชื้นอยู่เรตินอลจะซึมเข้าไปเร็วและแรงเกินไปอาจทำให้ระคายเคือง ได้ใช้เพียงแค่ปริมาณเท่า เมล็ดถั่วสำหรับทั้งหน้ากระจายให้ทั่วแล้ว ตบเบาๆให้ซึมหลีกเลี่ยงบริเวณรอบดวงตา เพราะผิวบริเวณนั้นบอบบางมาก และรอประมาณ สิบ นาทีก่อนทาครีมบำรุงตามด้วยค่ะ สิ่งสำคัญมากๆที่ต้องจำไว้ก็คือเมื่อเราใช้เรตินอยด์เราต้องทาครีมกันแดดอย่างเคร่งครัด ในตอนกลางวัน เพราะเรตินอยด์ทำให้ผิวไวต่อแสงแดดมากขึ้น และถ้าเราไม่ป้องกันเราอาจจะได้ผลตรงข้ามทำให้เกิดจุดด่างดำและความเสียหายแทนที่จะได้ผิวสวยค่ะนอกจากนี้ถ้าเราใช้แล้วรู้สึกว่าผิวแห้งหรือระคายเคืองมาก ไม่ต้องฝืนใช้ต่อให้พักไปพักหนึ่งแล้ว ค่อยลดความถี่ในการใช้ลงหรือเปลี่ยนไปใช้ความเข้มข้นที่ต่ำกว่าก็ได้ ผลลัพธ์จากการใช้เรตินอยด์นั้นจะค่อยๆ ปรากฏ ให้เห็นหลังจากใช้ไปประมาณ สามถึงหก เดือนผิวจะเริ่มดูเรียบเนียนขึ้นริ้วรอยตื้นขึ้นผิวกระชับ และยืดหยุ่นมากขึ้น และสีผิวสม่ำเสมอขึ้นบางคนอาจเห็นผลเร็วกว่านี้บางคนอาจช้ากว่าแต่สิ่งสำคัญคือความสม่ำเสมอ และความอดทนค่ะถ้าเราใช้แล้วเห็นว่าผิวดีขึ้นจริงๆ ก็สามารถใช้ต่อไปเรื่อยๆ ไม่มีปัญหาอะไร เพราะเรตินอยด์เป็นสารที่ปลอดภัยสำหรับการใช้ระยะยาว และนี่ก็คือสิ่งที่หลายคนมองข้ามแพทย์ผิวหนังเองก็ใช้เรตินอยด์เป็นประจำไม่ใช่แค่แนะนำให้คนไข้ใช้เท่านั้น และผลลัพธ์ก็เห็นได้ชัดว่าผิวหน้าของแพทย์เหล่านั้นดูอ่อนเยาว์กว่าวัยมาก ถ้าเราจะเลือกลงทุนซื้อผลิตภัณฑ์บำรุงผิวสักอย่างเรตินอยด์หรือเรตินอลน่าจะเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าที่สุดจริงๆค่ะ หลังจากที่เราได้ปกป้องผิวจากแสงแดด และเริ่มใช้เรตินอยด์เพื่อฟื้นฟูผิวแล้ว ถึงเวลาของเคล็ดลับที่สามซึ่งไม่แพ้กันสองอย่างแรกเลยนั่นก็คือการให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวอย่างถูกวิธี และเพียงพอนี่อาจฟังดูเหมือนเป็นเรื่องธรรมดาสามัญแต่ความจริงแล้ว หลายคนทำผิดพลาดตรงนี้ โดยที่ไม่รู้ตัวและมันส่งผลให้ผิวดูแก่และหมองคล้ำมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ ผิวที่ขาดความชุ่มชื้นจะดูหมองคล้ำหยาบกร้านริ้วรอยจะดูลึก และชัดเจนมากขึ้น และผิวจะเหี่ยวย่นไวกว่าปกติเหตุผล ก็คือเมื่อเราอายุมากขึ้น ต่อมไขมันและต่อมเหงื่อในผิวของเราทำงานลดลงทำให้ผิวแห้งง่ายกว่าเดิมมากชั้น stratum corneum ซึ่งเป็นชั้นนอกสุดของผิวก็บางลง และ Natural Moisturizing Factor หรือสารให้ความชุ่มชื้นตามธรรมชาติในผิวก็ลดลงด้วย ถ้าเราไม่เติมความชุ่มชื้นให้กับผิวผิวก็จะแห้งและแก่เร็วขึ้นเรื่อยๆ การให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวในวัยเรานั้น ไม่ใช่แค่การทาครีมแล้วก็เสร็จแค่นั้น เราต้องเข้าใจหลักการของการดูแลผิวแบบ layering หรือการบำรุงทีละชั้นขั้นแรกคือการทำความสะอาดผิวอย่างอ่อนโยน ใช้ cleanser ที่ไม่ทำให้ผิวแห้งตึงแพทย์ผิวหนังแนะนำให้ใช้ cleanser แบบครีมหรือน้ำนมที่มีส่วนผสมของ ceramide หรือ hyaluronic acid เพราะจะช่วยทำความสะอาดไปพร้อม กับเติมความชุ่มชื้นให้ผิวด้วยหลีกเลี่ยง cleanser ที่มีโฟมมากๆ หรือที่มีแอลกอฮอล์เพราะจะทำให้ผิวแห้งและระคายเคืองได้ค่ะ หลังจากทำความสะอาดแล้ว ขั้นต่อไปคือการใช้โทนเนอร์หรือเซรั่มที่มีส่วนผสมของ hyaluronic acid ซึ่งเป็นสารมหัศจรรย์ที่สามารถดูดซับความชุ่มชื้นได้มากถึงพันเท่าของน้ำหนักตัวมันเอง มันจะช่วยดึงความชุ่มชื้นจากอากาศและจากผลิตภัณฑ์ที่เราใช้ทับด้านบนเข้าสู่ผิว ทำให้ผิวอิ่มฟูลดเลือนริ้วรอยตื้นๆ และดูอ่อนเยาว์ขึ้นทันทีวิธีใช้ก็คือทาบนผิวที่ยังชื้นอยู่เล็กน้อย หลังล้างหน้าแล้วตบเบาๆให้ซึมเข้าผิว ขั้นต่อมาคือการใช้มอยส์เจอไรเซอร์หรือครีมบำรุงที่เหมาะกับผิว ในวัยเราครีมที่ดีสำหรับคนอายุ เจ็ดสิบ ควรมีส่วนผสมของเซราไมด์ เพปไทด์และเนียซินาไมด์เซราไมด์จะช่วยซ่อมแซม skin barrier หรือชั้นป้องกันผิวทำให้ผิวสามารถกักเก็บความชุ่มชื้นได้ดีขึ้น เพปไทด์จะช่วยกระตุ้นการผลิตคอลลาเจน และเนียซินาไมด์จะช่วยปรับสีผิวให้สม่ำเสมอ และลดการอักเสบของผิวครีมควรมีเนื้อเข้มข้นพอที่จะบำรุงผิวได้ดีแต่ไม่หนัก หรือเหนอะหนะจนอุดตันรูขุมขนค่ะ อีกสิ่งหนึ่งที่แพทย์ผิวหนังแนะนำเสมอก็คือการใช้ครีมทาตอนกลางคืน ที่มีส่วนผสมพิเศษ เพราะตอนกลางคืนเป็นช่วงเวลาที่ผิวของเราซ่อมแซม และฟื้นฟูตัวเองครีมกลางคืนมัก จะมีเนื้อเข้มข้นกว่าครีมกลางวัน และมีส่วนผสมที่ช่วยฟื้นฟูผิวได้ดีกว่าเช่นเรทินอล เพปไทด์สูตรเข้มข้นและส่วนผสมที่ช่วยให้ผิวอิ่มฟูเต็มที่การใช้ครีมกลางคืน เป็นประจำจะช่วยให้ผิวของเราฟื้นตัวได้ดีและดูสดใสในตอนเช้าค่ะ บริเวณรอบดวงตาก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ต้องดูแลเป็นพิเศษ เพราะผิวบริเวณนี้บางและบอบบางที่สุด ในใบหน้า และเป็นจุดที่แสดงอายุได้ชัดเจนที่สุด การใช้ eye cream หรือครีมทารอบดวงตาที่ดีจะช่วยลดถุงใต้ตาลดริ้วรอยตีนกาและทำให้บริเวณรอบดวงตาดูสดใสขึ้น ควรเลือกครีมที่มีส่วนผสมของแคฟซีน เพื่อลดการบวมเพปไทด์เพื่อกระชับผิว และวิตามินซี เพื่อเพิ่มความกระจ่างใสวิธีทาที่ถูกต้องก็คือใช้นิ้วนางจิ้มครีมเบาๆแล้ว ตบเบาๆรอบดวงตาอย่าถูหรือดึงผิว เพราะจะทำให้เกิดริ้วรอยได้ง่ายค่ะ นอกจากการดูแลจากภายนอกแล้ว การให้ความชุ่มชื้นจากภายในก็สำคัญมากเช่นกันนั่นก็คือการดื่มน้ำให้เพียงพอทุกวันแพทย์แนะนำให้ดื่มน้ำอย่างน้อย หกถึงแปด แก้วต่อวันหรือถ้าจะให้แม่นยำก็คือประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า มิลลิลิตรต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัมน้ำจะช่วยให้ผิวอิ่มฟูจากภายในช่วยในการขับถ่ายสารพิษและช่วยให้เซลล์ผิวทำงานได้ดีขึ้นถ้าเราดื่มน้ำไม่เพียงพอผิวจะแห้งและหมองคล้ำแม้ว่าเราจะทาครีมบำรุงเท่าไหร่ก็ตาม อีกทั้งเรายังต้องหลีกเลี่ยงสิ่งที่ทำให้ผิวแห้งด้วยค่ะเช่นการอาบน้ำร้อนจัดหรือนานเกินไปเพราะน้ำร้อนจะชะล้างน้ำมันตามธรรมชาติบนผิวออกไปควรอาบน้ำอุ่นและใช้เวลาไม่เกินสิบนาทีและทาครีมบำรุงทันทีหลังอาบน้ำเสร็จขณะที่ผิวยังชื้นอยู่เพราะครีมจะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นนั้นไว้ได้การหลีกเลี่ยงแอลกอฮอล์และการสูบบุหรี่ก็สำคัญมากเพราะสิ่งเหล่านี้ทำให้ผิวแห้งและแก่เร็วขึ้นอย่างมากค่ะ การนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอก็มีส่วนสำคัญในการรักษาความชุ่มชื้นของผิวเช่นกันเพราะตอนนอนหลับเป็นเวลาที่ร่างกายและผิวหนังจะซ่อมแซมตัวเองถ้าเรานอนไม่พอหรือนอนดึกผิวจะไม่มีเวลาฟื้นฟูจะดูหมองคล้ำและแห้งกร้านมากขึ้นควรนอนให้ได้อย่างน้อย เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงต่อคืนและพยายามนอนก่อนเที่ยงคืนเพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดจากการพักผ่อนค่ะ อาหารที่เรากินก็มีผลต่อความชุ่มชื้นของผิวด้วยควรทานอาหารที่มีโอเมก้าสามเช่นปลาแซลมอนปลาทูน่าเมล็ดเชียถั่วนัทเพราะจะช่วยบำรุงผิวจากภายในและเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวผักและผลไม้ที่มีน้ำมากเช่นแตงโมแตงกวาส้มก็ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวได้ดีเช่นกันและควรหลีกเลี่ยงอาหารที่มีน้ำตาลมากเกินไปเพราะน้ำตาลจะทำปฏิกิริยากับคอลลาเจนในผิวทำให้ผิวเสื่อมสภาพเร็วขึ้นค่ะ เมื่อเราดูแลผิวด้วยการให้ความชุ่มชื้นอย่างถูกวิธีและสม่ำเสมอ ผลลัพธ์ที่จะเห็นได้ภายในเวลาไม่กี่สัปดาห์ก็คือผิวจะดูอิ่มฟูและเปล่งปลั่งขึ้นริ้วรอยตื้นๆ จะลดเลือนลงผิวจะนุ่มนวลและเรียบเนียนเมื่อสัมผัสและสีผิวจะสม่ำเสมอ และสดใสมากขึ้น การดูแลเรื่องความชุ่มชื้นนี้ ไม่ใช่แค่การทำให้ผิวดูดีในระยะสั้นแต่เป็นการป้องกันการแก่ก่อนวัย ในระยะยาวด้วยค่ะ ตอนนี้เราได้รู้จักกับทั้งสามเคล็ดลับสำคัญที่แพทย์ผิวหนังใช้ และแนะนำกันแล้ว นั่นก็คือการปกป้องผิวจากแสงแดดอย่างจริงจังการใช้เรตินอยด์เพื่อฟื้นฟู และกระชับผิว และการให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวอย่างถูกวิธีและเพียงพอ ถ้าเราทำทั้งสามอย่างนี้อย่างสม่ำเสมอ และถูกวิธีภายในเวลา สามถึงหก เดือน เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าอัศจรรย์ของผิวผิวจะดูกระชับอิ่มฟูเรียบเนียนและอ่อนเยาว์กว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราต้องมีความอดทนและสม่ำเสมอค่าการดูแลผิว ไม่ใช่เรื่องที่จะเห็นผลในชั่วข้ามคืนแต่เป็นการลงทุนระยะยาวที่คุ้มค่ามากๆ อย่าท้อใจถ้าเราไม่เห็นผลทันทีในสัปดาห์แรก ให้เวลากับผิวในการปรับตัวและฟื้นฟูและจำไว้ว่าไม่มีคำว่าสายเกินไปที่จะเริ่มดูแลตัวเองให้ดีขึ้นแม้เราจะอายุ เจ็ดสิบ แล้วผิวของเราก็ยังสามารถปรับปรุงและดูดีขึ้นได้อย่างแน่นอน การเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆที่เราทำทุกวันนั้น เมื่อรวมกันแล้ว จะกลายเป็นผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ ในระยะยาวการทาครีมกันแดดทุกเช้า การใช้เรตินอลก่อนนอนการดื่มน้ำให้เพียงพอการทาครีมบำรุง หลังล้างหน้าสิ่งเหล่านี้ดูเหมือน จะเป็นเรื่องเล็กๆ แต่เมื่อเราทำอย่างสม่ำเสมอมันจะสร้างความแตกต่างที่มหาศาลให้กับผิวของเราค่ะ อีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะแบ่งปันก็คือความงามที่แท้จริงมาจากความมั่นใจ และการรักตัวเองการดูแลผิวพรรณเป็นเรื่องดีแต่อย่าลืมว่าการยิ้มแย้มแจ่มใส การมีความสุข และการมีทัศนคติที่ดีต่อชีวิตก็ทำให้เราดูอ่อนเยาว์และสดใส ได้เช่นกันเส้นริ้วรอยบางอย่างเป็นเครื่องหมายของประสบการณ์ชีวิตที่คุ้มค่าและมันก็สวยงามในแบบของมันเองค่ะแต่ถ้าเราอยากดูแลตัวเองให้ดูดีและรู้สึกดีขึ้นสามอย่างที่เราแบ่งปันวันนี้ก็จะช่วยเราได้อย่างแน่นอน เราหวังว่าเคล็ดลับทั้งสามนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะถ้าใครมีประสบการณ์หรือเคล็ดลับในการดูแลผิวที่อยากจะแบ่งปันกันสามารถเขียนแสดงความคิดเห็นไว้ได้เลยนะคะเราอยากจะได้รู้ว่าทุกคนดูแลผิวกันอย่างไรและอะไรที่ได้ผลดีสำหรับคุณการแบ่งปันประสบการณ์ระหว่างกันจะช่วยให้เราทุกคนได้เรียนรู้และปรับปรุงการดูแลตัวเองให้ดีขึ้นได้ค่ะ ถ้าคุณชอบเนื้อหาในวิดีโอนี้และรู้สึกว่ามีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยนะคะและถ้าอยากจะติดตามเคล็ดลับดีๆเกี่ยวกับสุขภาพและความงามสำหรับวัยของเราก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องของเราได้เราจะมีเนื้อหาดีๆมาฝากทุกสัปดาห์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพการออกกำลังกายอาหารการกินและอีกมากมายที่จะช่วยให้ชีวิตของเราในวัยนี้มีความสุขและมีคุณภาพมากขึ้นค่ะ จำไว้นะคะว่าอายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขสิ่งที่สำคัญจริงๆคือเราดูแลและรักษาตัวเองอย่างไรผิวที่ดูอ่อนเยาว์ไม่ได้มาจากการใช้เงินมากมายหรือการทำศัลยกรรมแต่มาจากการดูแลตัวเองอย่างสม่ำเสมอและถูกวิธีด้วยสามเคล็ดลับที่เราแบ่งปันวันนี้เราทุกคนก็สามารถมีผิวที่สวยงามและอ่อนเยาว์ได้ในวัยของเราขอให้ทุกคนมีสุขภาพดีและมีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกวันนะคะขอบคุณที่รับชมวิดีโอของเราวันนี้แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ